วันนี้สำนักงานศึกษาธิการจังหวัดสกลนครสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสกลนคร โดยโรงพยาบาลสมเด็จพระยุพราชสว่างแดนดิน ได้มาดำเนินการฉีดวัคซีนไฟเซอร์ให้กับนักเรียนโรงเรียนการกุศลวัดบูรพา ที่มีอายุตั้งแต่ 12 ปี ถึง 18 ปี ซึ่งนักเรียนที่มาฉีด ในวันนี้ก็จะเป็นนักเรียนชั้นม.1 ม.2 ม.3 และม.6 จุดแรกนี่ก็จะเป็นการวัดอุณหภูมินะ วัดอุณหภูมิ ชั่งน้ำหนักวัดส่วนสูงนะ มาตรงจุดนี้ก็จะเป็นจุดซักประวัตินะใครมีประวัติการ ฉีดวัคซีนมาหรือมีประวัติแพ้ยาอะไรต่างๆมาคุณหมอก็จะให้คำแนะนำมีโรคประจำตัวด้วยอย่างนี้คุณหมอก็จะให้คำแนะนำ ในการที่จะ ป้องกันหรือว่าเมื่อฉีดวัคซีนแล้วจะมีผลเป็นอย่างไร
4คือโรคไตวายเรื้อรัง 5 คือเบาหวานนะคะ
จุดนี้ก็ จะเป็นจุด
6 คือ
ฉีดวัคซีนทางเจ้าหน้าที่ก็จะฉีดทีละ10 คน
มะเร็งหรือว่ามีภูมิคุ้มกันต่ำเนาะแล้วก็ 7ก็คือโรคทางพันธุกรรม
10 คน ซึ่งก็ดำเนินมาแล้ว หลายชุด
เช่นเป็นดาวน์ซินโดรมนะคะ
การฉีดก็ดำเนิน
หรือว่า
ไปด้วยความเรียบร้อย
เป็นโรคลมชักที่คุมอาการไม่ค่อยได้เนาะ นะคะถ้า
หลังจากฉีดแล้วก็จะมีการนั่งสังเกต
แบบเจ็บแน่นหน้าอกหายใจไม่อิ่มอะไรพวกนี้เนาะ
อาการ
อันนี้จะเป็นอาการ
นั่งสังเกตอาการหลังจากฉีดวัคซีนเป็นเวลา 30 นาทีก็จะได้รับคำ
ที่ต้องเฝ้าระวังนะคะของกล้ามเนื้อภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบนะคะ
แนะนำจากคุณหมอในการดูแลตัวเอง หลังจากฉีดวัคซีนแล้วจะเป็นยังไงบ้างให้เขาสังเกตอาการดีๆ
หลังฉีดเสร็จเข้าแถว15นะลูกนะ
นักเรียนที่กำลังนั่งสังเกตอาการ หลังจากฉีดเสร็จเรียบร้อยแล้ว
วันที่6
ฉีดแล้วเป็นยังไงบ้างอาการเป็นยังไงบ้าง รู้สึกสูงๆต่ำๆไหม
ค่ะครบเวลาสังเกตอาการแล้วนะคะขึ้นได้เลยค่ะ
ไม่ครับ
เจ็บหรือเปล่าตอนฉีดนะเจ็บไหม
ได้ นะคะมีที่ถังขยะ
นิดเดียว
นิดเดียว
เดินเข้าห้องกลางเลยลูก
ยี่ห้ออะไรที่ฉีดเนี่ย ฮะ ฉีดยี่ห้ออะไร ฉีดแขนไหน อ๋อไม่เจ็บ
แขนซ้ายลายมังกร
แขนซ้ายลายมังกรเจ็บอยู่ปะเนี่ย
เจ็บครับ
เจ็บโอ้ยตายแน่ๆคืนนี้นะ <laughs> ตายคักๆกัน กินน้ำเยอะๆปวดเยี่ยวได้บัดเนี่ย
หลังฉีดเสร็จ
จะต้องฉีดอีก3 เข็มนะ <laughs> ไม่งั้นไม่รอดเด้
แถว2ได้ใบนัดทุกคนไหมคะลูกน้องผู้หญิง ได้ใบนัดทุกคนเนาะอ่านดูนะคะในใบนั้นจะมีอาการที่ต้องสังเกตเนาะมีอะไรบ้างคะ มีอะไรบ้างเอ่ย เจ็บแน่นหน้าอกมีไข้หรือปวดศีรษะนะคะปวดบวมแดงบริเวณที่ฉีดเนาะปวดเมื่อยอ่อนเพลียคลื่นไส้อาเจียนผื่นลมพิษหรือมีท้องเสียนะคะ อันนี้ไปปรึกษาที่สถานพยาบาลใกล้บ้านได้เนาะ
ก็ให้เอาเบอร์
บรรยากาศการสอบสวนโรคนะของเจ้าหน้าที่สอบถาม ผู้ที่จะมาฉีดวัคซีนว่าเป็นยังไงบ้าง สวัสดีคุณครูกัปตันวันนี้เป็นยังไงบ้างบรรยากาศโดยทั่วไปวันนี้นะ
วันนี้ บรรยากาศรู้สึก อบอุ่นครับอบอุ่น
ทางคณะครูได้ดูแลเรื่องอะไรบ้างครับเนี่ย
ในทางคณะครูนะครับจะเป็นการ ในเรื่องการดูแลนักเรียนนะและการต้อนรับผู้ปกครองแล้วก็ต้อนรับทางโรงพยาบาลนะครับให้การต้อนรับเป็นอย่างดีครับ
ครับครับมองดูแล้วเจ้าหน้าที่ที่มาฉีดนี่เป็นยังไงบ้างครับ
น่าจะประทับใจในเรื่องของการบริการครับทางโรงเรียนนะครับในเรื่องของทางโรงเรียนเราก็มีการ ให้ ของชำร่วยนะครับ
ครับครับ ครับอยากจะฝากไปถึงนักเรียนที่ยังไม่มาฉีดว่าเป็นยังไงบ้างครับเนี่ย
ก็อยากจะให้นักเรียนที่ยังไม่ได้รับการฉีดวัคซีนครับก็ ถ้ามีโอกาสนะครับคุณครูก็ขอแนะนำให้มาฉีดวัคซีนนะครับเพื่อ ป้องกันตัวเองนะครับเพื่อป้องกันตัวเองนะครับ
ครับครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม